วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตา มีวาสนา โด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงินมีทอง มาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ ฝากชีวิต ตัวลูกเป็นศิษย์สักคน เอาแค่นี้ล่ะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ กับเหรียญรุ่นสามหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม พิมพ์หลังยันไตรสรณคม แท้ดูง่ายครับต้องคมชัดแบบนี้ ครับเหรียญนี้ มีคนติดต่อขอเช่า ว่าเปิดเท่าไหร่ นะครับบอกไปว่าเอาเลขเก้าสักห้าตัวโอ้ไม่มีใครสู้ จะหาได้ที่ไหนแท้ดูง่ายแบบนี้คมชัดแบบนี้ ดูดิดูดูความคมดิ อืมเม็ดผด คมเป็นเม็ดเม็ด คมชัด แท้ดูง่ายแบบนี้ อืม นี่เม็ดสองเม็ด อยู่ใต้ขาหลวงพ่อบริเวณนี้ ต้องคมชัดแบบนี้ นี่เส้นข้างศีรษะ นี่ครับเม็ดผด คมชัด แท้ดูง่ายนะครับลักษณะนี้ เก้าหมื่นเก้า ไม่มีแค่เอา นี่ครับหลังยันไตรสรณคม แท้ดูง่ายต้องแบบนี้ รุ่นสามหลังยันไตรสรณคม